แนะนำแว่นตา Miu Miu และ Prada ประจำปี สองพันยี่สิบห้า ค่ะ ว่าในปีนี้ Miu Miu กับ Prada ยังน่าเล่นอยู่ไหม สำหรับมี่นะคะมี่ก็รู้สึกว่าอย่างแว่นตา Miu Miu รุ่น Regard รุ่นเนี้ยเขาก็เหมือนฮอตฮิตไปแล้วอะทุกคนมันก็ใส่ได้เรื่อยๆ แล้วก็ไม่มีตกยุคแล้วนะคะ กับรุ่นนี้นะคะชื่อรหัสว่า ศูนย์สี่ แซด เอส เอฟ นะคะ เป็นอะไรที่หลายๆ คนก็น่าจะเห็นดารา influ ทั้งในไทยและต่างประเทศมากมายเลยค่ะที่ใส่รุ่นนี้นะคะ ตัวมี่เองก็ใส่รุ่นนี้นะคะ คือน้องค่อนข้างแบบใส่ง่ายใส่เข้าง่ายกับทุกชุดเลยค่ะ และรุ่นต่อไปนะคะคือ Prada ค่ะ รุ่นนี้ วี พี อาร์ เอ ห้าสิบ นะคะ ขนาด ห้าสิบสอง สิบสาม ค่ะ หนึ่งสี่ศูนย์ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นรุ่นขาตะโกนค่ะ คือขา signature ของ Prada นะคะ แบบนี้เลย อันนี้จะเป็นทรงออกแนวหยดน้ำนะ ที่ค่อนข้างจะใส่ง่าย คือมี่คัดมา สาม รุ่นที่รู้สึกว่าค่อนข้างใส่เข้าง่ายนะคะ กับรุ่นสุดท้ายค่ะ เป็นรุ่น Cat Eye แบบนี้เลย ตัวนี้นะคะรหัส วี พี อาร์ ห้าสอง แซด นะคะ เอส วี เอฟ หนึ่งศูนย์หนึ่ง ค่ะ ขนาด ห้าสิบห้า สิบแปด หนึ่งสี่ห้า ค่ะ เป็นสี pink gold ซึ่งบริเวณด้านบนนะคะ จะมีขอบนะคะที่เป็นสีขาว แล้วก็ตัวอะไหล่นะคะ จะเป็นอะไหล่สีขาวแบบนี้ค่ะ นี่ค่อนข้างน่ารักเลย และนี่นะคะคือ สาม รุ่นขายดีแนะนำประจำปี สองพันยี่สิบห้า ค่ะ